สุดปัง พระเอกไทยคนดัง ปาดหน้าคู่แข่งเอเชีย คว้านำชายยอดเยี่ยม ปังไม่ไหวค่ะ หมอเหน่งสร้างเรื่องดีระดับเอเชีย คว้า Best Actor จากบทหมอโชนกลับบ้านแบบตัวพ่อ กรี๊ดสิคะรออะไร ขอแสดงความยินดีกับเหน่งศรัณย์ หรือพี่หมอเหน่งของพวกเรา ที่ล่าสุดนะคะบินลัดฟ้าไปสร้างตำนานที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ในงานประกาศรางวัลระดับภูมิภาค thirty Asia Television Award เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ตัวแทนหมู่บ้านหนึ่งเดียวที่ทำถึง งานนี้นะคะต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าพี่เหน่งคือตัวแทนหมู่บ้านของแท้ เพราะเป็นนักแสดงไทยเพียงคนเดียวที่มีชื่อเข้าชิงในสาขา Best Actor in a Leading Role นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เพราะพี่แกฟาดรางวัลกลับบ้านมาได้สำเร็จ ประกาศศักดานักแสดงไทยให้ก้องโลกไปเลยจ้า ซึ่งบทหมอโชนนะคะ คือ Masterpiece รางวัลที่ไม่ได้มาแต่โชคช่วย แต่มาจากฝีมือล้วนๆ กับบทบาทหมอโชนในซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษเวอร์ชั่นไทยที่รีเมคจากเกาหลี ซึ่งพี่เหน่งถ่ายทอดบทศัลยกรรมที่มีภาวะ Asperger Syndrome ออกมาได้เนียนกริบละเอียดทุก detail ทั้งแววตา ท่าทาง คือ touch ใจคนดูและกรรมการแบบสุดๆ สมมงที่สุดแล้วคุณพ่อเอ๋ย ใครยังไม่ได้ดูต้องไปตามเก็บด่วนๆ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องค่ะ